ทีมงาน โฟร์ ทรี มาที่บรรพตพิสัยนครสวรรค์อีกเช่นเคยนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกี่ยวข้าวนะฮะด้านหลังอยู่นั้นนะครับเก้าไร่ของคุณตูนหรือคุณเกษรวงศ์วิภาคนะครับ ให้คุณตูนเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ว่าการใช้ โฟร์ ทรี ของเราเนี่ยเห็นผลดีอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เป็นอีกคนนึงนะคะที่ใช้ โฟร์ ที มาติดต่อกันยาวนานต่อเนื่องถึง สี่ ปี
ก่อนที่จะใช้ โฟร์ ทรี เห็นบอกว่าเมื่อก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะมาก
เยอะมากเกินอะเกินนาอย่างเก้าไร่ก็คือจะใส่อัดทีละห้าห้าห้าก็ประมาณสิบห้า
เกินนา
สิบห้ากระสอบ
แล้วหลังจากเจอ โฟร์ ทรี แล้วครับ เห็นบอกว่าปุ๋ยเนี่ยแบบใช้แค่พรมบางๆเอง
ใช่ค่ะ ก็คือใช้แค่เหมือนคือเหมือนมีความเข้าใจมากขึ้นพอเราพ่น โฟร์ ที ไปแล้วก็เขามีความแตกต่างคือข้าวเริ่มงามเริ่มเขียวเราก็เลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเยอะก็สโลมสโลมแค่พอให้เขาได้กินไปก็ครั้งแรกอันนี้ก็ใส่ไปสี่ลูก
เก้าไร่รอบแรกสี่ลูก
เก้าไร่สี่ลูกรอบที่สองอีกสามลูกก็เป็นเจ็ดลูกค่ะ
เจ็ดลูก
ค่ะ
จากเมื่อก่อนนี้สิบห้าลูก
ค่ะ
เท่ากับว่าคุณตูนเนี่ยลดการใช้ปุ๋ยเคมีลง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ปุ๋ยไม่ใช่ลูกละบาทสองบาทนะลูกละหกเจ็ดร้อยนะครึ่งหนึ่งก็หลายพันอยู่นะอันนี้พันธุ์อะไรที่กำลังเกี่ยวนี่
อันนี้พันธุ์จัสมินค่ะ
จัสมินนะครับพันธุ์ยอดฮิตของคนไทยนะฮะชั่วโมงนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อก่อนนะนะคะที่ยังไม่เจอ โฟร์ ที ก็คือนาแปลงนี้นะคะที่กำลังเกี่ยวเก้าไร่ก็จะได้ไม่เกินสามอุ้มอ่ะอ่า
เมื่อก่อนนี้ได้สามอุ้มก็ประมาณสักหกเจ็ดเกวียน
ค่ะ หก ไม่เคยเกินเลยค่ะไม่ใช่ค่ะไม่เคยเกินเจ็ดเกวียนแต่ตั้งแต่เราเจอ
ประมาณนี้ อ่า
โฟร์ ที นะคะแล้วมาใช้ผลิตภัณฑ์
อืม
โฟร์ ที ก็คือได้สี่อุ้มก็คือมีอยู่ครั้งหนึ่งได้ถึงสิบเอ็ดตันแล้ว
สิบเอ็ดตันเก้าไร่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ช่วงสงกรานต์ฝนกระหน่ำเยอะเลยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ฝนสี่ตลบติดต่อกัน
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ฝนตก
ตั้งแต่
สิบสองไหม
จะจำไม่ได้แล้วค่ะอาจารย์แต่วันที่สิบสามนี่ตกมากเลยลูกเห็บหล่นเลยต้นไม้ใหญ่โค่นตอนวันนั้นน่ะหนูอยู่เวรเนาะต้นโพมันโค่นไงคือก็เลยมีความแบบเฮ้ยข้าวฉันพังหมดแล้วมั้งเพราะว่ากำลังเหลืองถ้าโดนลูกเห็บลูกเห็บขนาดนั้นอะข้าวเราจะหล่นเป็นแซ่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 
ก่อนสงกรานต์ อ่า อ่า อ่า
แต่บังเอิญพอฝนหยุดเนาะหนูก็รีบมาดูนา
อ่าฮะ
ปรากฏว่าไม่ล้มเลยแต่น้ำนี่ครึ่งต้นเลยนะ
น้ำขึ้นมาเต็มท้องนาเลย
เยอะเลยใช่เต็มท้องนาเลยค่ะ
ตรวจแปลงทั้งหมด
ค่ะ
หลายๆแปลงเนี่ยแปลงเล็กแปลงน้อยแปลงที่กำลังเกี่ยวด้วยเก้าไร่
ที่กำลังเกี่ยว ณวันนี้ยังไม่แห้งดีเลยยังเป็นขี้โคลนอยู่เลย
ไม่ล้มแม้กระทั่งโดนฝนทั้ง สามสี่ ตลบ สามสี่ รอบนะครับลูกเห็บตกด้วยนะฮะช่วงสงกรานต์เนี่ยที่เพิ่งผ่านมาหมาดๆเลยวันนี้สิบหกเมษายนปีหกสี่ได้เกี่ยวข้าวนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่กังวลมากเลย
ใช่ วันนี้เกี่ยวแล้วนอนหลับแล้ววันนี้
คือไม่เครียดแล้ว
คือ ใช่ไม่เครียดแล้วคือเกษตรกรลงทุนแล้วทุกคนแหละค่ะไม่ว่าจะนาเยอะนาน้อยยิ่งถ้าลงทุนมากๆถ้าฝนฟ้ามาแบบเนี้ย
อืม เสียหายหมด
เครียดนอนไม่หลับแล้วเผลอๆความดันขึ้นอีก
อ่า
แต่ทีเนี้ยพอเราเนาะเรามั่นใจไงว่า โฟร์ทรี เราเนี่ยต้นแข็งแล้วเราใช้อยู่ประจำถึงล้มก็ล้มต้นไม้ใหญ่ยังล้มเลยแต่ทีเนี้ยปรากฏว่าล้มก็ไม่ไม่ล้มเนาะแค่เอ็นเอ็นช่วยๆก็ไม่เสียหาย
อืม อ่า อืม โชยๆแบบโน้มๆนิดนึงด้วยด้วยด้วยพายุเข้านะครับแต่ว่าเท่าที่เช็คมาทั้งหมดทั้งแปลงเนี่ยไม่มีข้าวล้มแบบระเนระนาดนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ไม่มีล้มเลย
ฝากอะไรกับผู้ชมอีกครั้งนึงครับ
บางคนก็ยังกล้าๆกลัวๆอยากลองอยากใช้แต่ไม่กล้าลองอยากให้ใช้เถอะค่ะอันนี้คือคำยืนยันจากเกษตรกรที่ใช้จริงนะคะใช้ดีจริงค่ะไม่โกหกเพราะว่า เรื่องต้นทุนเนาะมันล้อเล่นกันไม่ได้ต้องลองค่ะถึงจะรู้ค่ะ
วันนี้ผมและคุณตูนต้องขอลาผู้ชมไปเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ